นะ
พยายามพออิ่มเด้
สวัสดีค่ะทุกคน
จ้า
ตุ๊จ้ายังบอกครับ
อันนี้เป็นการทดสอบกล้องอีกเครื่องหนึ่งเด้อ
คือบอกใส่น้ำมันเลย
กูจะเป็นหลายเครื่อง
ว่าเอามันแห
อันเครื่องนี้นะซื้อมานะสิซื้อเอื้อยมันหักจักสิได้บ่ได้เนาะ
โอ้ยบ่ได้ก็ เจ็ดเอา
วันนี้ลาตุยไปพ้อของดีอยู่บ้านใหม่บ่าวเอื้อพี่น้อง
เอาทั้งเครื่องเอาทั้งเงาเอาทั้งโอตอนโอปอดโอพุงมันมากินจนปื้อ
ค่ะ
ทั้งเครือบอก
โอ้
พี่ตุ้ยเออถุงกับ
ย
เออเออ
คือสมางามแท้แม่ใหญ่โฮงๆมื้อนี้น่ะสุดน่ะแหมอืม
สุดนะหัวนมนะโพออก
<laughs> เสือกฟางพู้นเด้อ
มาพ่อมาลองมาดูผักการนึงเป็นตะกินบ่
อืม อ้าว
มันน้อยพอเธอ
คือสิแลบแท้แหละ
อาจจะไปปิ้งใช่ไหมบอก
อุ้ยอุ้ย
มันบ่แลบโพดบ่
บ่บ่เพื่อนาก่อนนี่บ่
อืม
นะโอ้สิเฮ็ดอะไรบัดนี้นะคนนี้
ครับ
นี่ฮะอันนี้มัน
เสียไว้ปิ้งอยู่
เออ บ่เบ้อก็กินนำกันนี่แหละ
อย่าเปลงยาวแล้วมันมันอย่ามันเกิดเลยหมอ
บ่ได้ก็จะเฮ็ดยากเว้ย
บ่เลย
อืมจะเฮ็ดยากก็เฮ็ด
นี่ไอ้ซีจำได้บ่มันนี่ ฮะ ทอดกินอยู่เรือนเจ้า
เป็นอะไร
ครั้งนั้นก็มันลวกลิ้นเธอไง <laughs>
ฉันลืมหมดแล้วให้เคยทำให้กิน
ไปซอยได้แต่ก็ทำไม่เป็น
อ้าวแค่ทอดเฉยๆก็ไม่เป็นเหรอ
ทอดโหยนอ
แล้วทอดแล้วก็เอาน้ำตาลมาโรยเหรอ
เออขยันมันบ่แซ่บ
ของฉันน่ะใส่ขนอแซ่บได
ใส่คนอร์
เออแบบมันฝรั่งนั่น
อย่ามาใส่แล้วมันเค็มนะอย่ามานะมันเค็มมันเค็มมันเค็ม
อืม
แซ่บแต่เธอ
มันเค็ม
บ่มันเค็ม
มันเค็มแล้วว่ะ
บ่มักเค็มนะ
อันนั้นให้ใครบ้างเอ
มัน่นั่นมัน
ย
เจสซี
มันมันเข้มๆก็ยังกิน
บ่าว
อย่า
เจ๊
อาร์ต
โอ้ยเจ้า
จีบ่าวอาเจ๊
เค็มที่น้ำ
สิหายเฮ็ดหยัง
ตุ้ย
น้อยก็ดอก
<laughs> มันเป็นมันเหลืองพี่น้องเบิ่งนี่แต่ว่าในกล่องก็คือขาวแท้ล่ะฮะ
เป็นเป็นผู้หรือไปอยู่สาวอื่นทางไหนอุกหัวใจลายเด้ทั้งน้องล้มติดน้องดังมา
เหลืองเด้อเหลืองเด้อ นี่
ลายเลยเลยเธอ
วอยๆ
โอ้ยขอยจะบ่อิ่มอยู่จะมาเว้าเด้อ
มาละว่าวอยๆใจห้อยละแมงแมงแหงวองล้มต้องหน่วยใจไทยหน
มาเว้ามาเด้อเราอะ อืมเหลืองเด้อพี่น้อง แต่ว่ากล้องข้อยคือขาวใจห่ายอยู่อันนี้นะ
โอ้ยบางได้หัวเดียวก็เต็มซ้ำไปแล้ว
เออ
บ่ได้บ่ทอดเลย
เออ
ลาย
โอ้ยทอดขึ้นมาบ่ทันได้ใส่น้ำมันก็กินบ่แล้ว
อืม เออใส่สิบ
เพิ่นน่ะอยากทอดแต่มะกล้วยพูดชวนเอาแต่แต่อันนั้นพุ่น
ใส่สิบสามแมสเนาะ
มันยากเนาะ
วันนี้เจ๊ตุ้ยตุ้ย
ในแนวสอๆนะ
อืม
เจ๊ตุ้ยตุ้ยจะขายมันทอดจ้า
ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อทุก
โอ้ยอยากเห็นตอน
ฝากอุดหนุนในเด้อพี่
คน
ไหน
น้อง
โอ้
โห
เจ้าว่ามันใหญ่เกินไป
โอ้
น้องแตะน้องแตะน้องแตะ
อืมเป็นปากเป็นคำ
น้องยักษ์ใส่น้ำ
เกิด เกิดเกิดเกิดนะฮีนะฮีนะ
กระโดกระโดกระโด
กระโดกระโดกระโดไปโลด
น้องจุยด้วยจุยด้วยจุย
อืม
นะฮีนะ
<laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสกันดอกพี่น้องเด้อ อยู่เรือนอยู่ซานกันนี่ล่ะอยู่เรือนบ่าวเอื้อ
เจ้างัดป้ามันน้อยให้มัน ถ้าจะเฮ็ดเป็นไง ให้มันหนา
มากินแกงหน่อไม้มากินทอดม
บ่จะมาว่าข่อยเฮ็ด
อย่ามาว่าได้ขอเป็น
ข่อัยฮู้
น
ผู้ทอดได้เออ
ข่อยฮู้
อืม
นั่งเป็นกำลังใจหน้าแต่สตีบอก
เสียดายได้เก็บร่างให้แน่นะ
โอ้ยหักเป็นนะ
เก็บล้างอีกแน่
โอ้ย
สิน้อยเดียวหนึ่งก็ได้ อื้อ
โอ้คือสิบ่อิ่ม
น้ำตาชิใหญ่เลยว่าน้ำตาชิใหญ่เลยนะนี่
อืม
อันนี้นะเจ้าฉันเมยทอดผู้เด้ออันนี้นะ
โอ้ยซ้ำนี่ขอลงบาดเดียวหมอกระทะใหญ่นะ
อืม
น้ำมันไหลอยู่
น้ำมันแห้งๆแล้วก็ปลัวลงแล้วก็
น้ำมันน้ำมันเบิด ไปซื้อ
น้ำมันฟูโลดแล้วเอาขึ้นเนาะ
รสดีก็เบิด
ไปเอาไปทอดก้อนมันตัวนี้นะ
กระปุกใหญ่ฮะใดกระปุกพา
โอ้ยไผสิใส่รถดีไม่ใส่เด้อ
น้ำเงินเธอใด
รสดี
อืม
อ้า กระปุกน้อยน้อยหนึ่ง
บ่ได้ใส่รถดีเด้อทอด
ฮัลโหลเบิร์ด
อืมเบิด
เด้อ
อืมมันกระดอนก้อนแขนแท้เธอ
ระยะแล้วเฮ้ยมันยันบันทึกมือ
อืม เฮ็ดเป็นตอนโลดนะนะนะ
อืม
เอาพายนะ
ตอนหนึ่งบ่
อืม
โอ้ เป็นแม่ค้าได้บ่พี่น้องเป็นแม่ค้าได้บ
ขี้มูกก็จะบ่ย่อยลงแน่นอนจึงได้กินผู้เดียวเนาะ
โอ้ยมันบอกว่าจะเคียงอ่ะนะ
่
อืมเฮ็ดเป็นแท่งนะมันเขาเฮ็ดเป็นตอนเขาก็ทอด
อ้ายเสียดายเด้
โอ๊ย เสียดายเดะ เจ้าคือบ่พานใส่กระซามใหญ่บ่
ข่อยแฮงอีไผนะมันเฮ็ดใส่ไม้แป้นบางใหญ่ๆเลยมันเอาอันทู
เห็ดชอดชอดชอดอือมันอันนั้น
บ่ล่ะตุ้ย เจ้าคือบ่ใส่กระซามใหญ่
มีดสองคมใหญ่อันนั้นนั่น
คิดเด้
นี่เอามีดเดี๋ยวออกก่อนนี่
เอาใส่กระชับใหญ่แล้วเอื้อเลยอ่านแล้วเอาน้อยมาให้เอาไป
เอาน้ำมา
มาที่ซุกอายุ
เอาเอาแนวมาเทเอื้อย
ชุบ
อย่าเท้าอย่าเท้า
บ่มีงาน
ชุบ
อืม
อ้าว
เป็นจั่งใด เป็นที่โยกโยก
ไม่เป็นไร
บ่ได้ถ้ามีเห็ด
มันเป็นตอนใหญ่แล้วนะมันบ่สุกบ่
ขี้ดินมาอันนี้บ่เฮ้ย
เขาทอดเขาก็ยังสุกเด้ถ้าเขาเฮ็ดเป็นตอนนะ ซุปแป้งทอดนะ
ชุบ
เป็นเงินละ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ล่ะตุ้ยเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง แชก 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 โอ้
เฮ็ดเป็นไงบ่เฮ้ย
อืม เปียงใหญ่ลมจั่งพอดีลิ้นเอื้อซี
เฮ็ดไงแล้วยังก็กินบ่ได้
<laughs> นี่นะตอนส่ำนี้แหละ อั่น เอื้อยซีเลาทอดออกมาใหม่ใหม่แล้วเลากินแล้วมันแลบลิ้นน่ะเดะเฮ้ย <laughs> คันสิคายถิ้มก็เสียดายหั้นนะ
เล่นเล่นเล่นบ่
นี่
ทอดกรอบ
เนาะ แต่กี้น่ะซุเราน่ะก็มักกินอีหลีเดะ ทอดเผือกทอดมันทอดอิหยังพา
จำนี่ก็ไล่เลย
โอ้ยซ้ำนะเอา
กันทอดกันกินดี
คืนมายังบ่ใส่น้ำตาลก็กินบ่แล้วเจ้าเสื้อคนรถอาร์ต
ดี อยู่อั่น อยู่เรือนเอื้อยศรีว่าซั้น
บ่งามนะคนงามให้ที่หนึ่งก็ได้นะให้ที่หนึ่ง
อืม ของแนวเพิ่น เพิ่นพานงามดี
อันนี้คนงามเฮ็ดแนว
อือ โอ้
ตอนแรกๆมันก็งามอยู่บัดนั้นมันก็บ่ได้ไปเพื่อ
อืม
โอ้ท้องหัวน่ะก็บักหลายๆเลย
สองหัวน่ะก็หลายแล้วล่ะตุ้ย
ว่าเพื่อก็กินผู้เดียวก็เบิดแล้ว
กินก็บ่เห็นสิกินเท่าปานใดอันเว้านะมีแต่ย้านบ่อิ่มย้านบ่อิ่ม
เออจะแน่เบิ่งโลดจะแน่เบิ่งโลดจะแน่เบิ่งโลด
หากบัดเพิ่นกินน่ะก็บ่ได้กินแต่แซ่บเคียอยู่หั้น
อืม อย่าเว้า ขนาดว่าให้ข้อยหุงข้าวหม้อบักใหญ่ปานนั้นพัดว่ากิน
อ้าวเขาพูดมากินก็กินเขากินเลยเนาะ
กินสองสามคำ โอ้ โอ้ อ้าว
กินโชคไปซุปเลย
แห้งก็ว่าอย่าเมื่อค่ำเด้อมันสิค่ำแล้วนี่นะ
อืม
มาสร้างอาร์ตพะ
บ่ทันค่ำปานใดดอกเอื้อย ห้าโมง
ให้กูเฮ็ดเบิ่งดูเถอะว่ามันม่วน
เอาเถอะ
เชื่อว่ามันม่วน มัน มันบ่แข็งคือของเจ้า บ่ระวังมันหักเด้อเอื้อยเด้อ อย่ามันแป๊กใส่มือน่ะนะ
มันบ่ได้จิตมันหยาบ
อืม
โอ้ยจักสิเป็นหยังจักสิบ่ได้สาวอาร์ต
อืม อืม โอ้ มันเหี่ย โอ๊ย อิหยังกัดขาเราบ่ หินบ่
อืม
อืม ลืมเบิ่งสูตรพี่น้อง โอ๊ย กล้องน่ะก็บ่ได้โฟกัสเดะ
โอ้ยเฮ็ดบ่ม่วนเด้
<laughs> สูตร สูตรคุณนายหงโคง ป๊า
เออตอนเรียน
ดโธ่
มีผ่านมีผ่านค่ะเฮ็ดอ้าวมันคือมื่นคือฝืด
เอาเสือกฟางพู้นเด้ อ
เอ้ย
มันยางเด้เอื้อย
เออ
สุกแล้ว
ทุกคนมากินรถ
อืม
เร็วๆมามามากินอันนี้นะเอ้ยได้จากนมนะ
อ้าวให้เพิ่นอั่น ให้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ซะก่อนพี่น้อง จะไปเบิ่งตอนนางทอดแล้วกันเนาะ อิหยังกล้องเราน่ะก็ดาย คือว่าสีเหลือง คือมาเป็น สีแบบนี้สีฮาวฮาว
สีหาวบ่
แก่นแล่นแก่นแล่น สิแล่นมาอิหยัง พัดแล่นมาโต๊ดบ่ โอ้ อื้อ
ต้นข่อยบริเมนเด้อมื้อนี้
นี่ตว่าตัวโต๊ดบ่แม่น
มันลุก มัน มันลุกเจ้าเข้าไปเจ้า
เอ้ย
อย่าหาเว้าเด้อว่ามันบ่เหม็น
นี่ได้ข่อยบ่สังเกตเบิ่งนะ
นี่ก็อยู่ครัวสองคนอยู่
บ่สังเกตเบิ่งว่าต้นข่อยบ่ได้เมนเด้อ
บ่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  กุ้มมาใส่ดังรถนี่ อืม
ใหญ่
เสื้อตัวนี้จะเป็นว่าเหมาะเนาะ
เหมาะกับข่อยนี่
เออ มึงเนี่ยพี่น้องมันนะ ไอ้จุดเครื่องอยู่ อาร์ต รสดีนี่ถุงใหญ่แล้วเหรอ นี่ใหญ่สุดแล้วเหรอ
เอ้ามึงคือว่านะเฮ้ยกะกะสิบห้าบาท
อาร์ตก้อย ฉันซื้อเป็นโลเลยค่ะ
แค่นะ
โอ้
จอง เออได้แล้ว
นี่จอง มีแต่จองสั่นได้
เออ
เจ็ดสิบบาท
อืม
อืม ลาตุยสิทอดมันให้กินพี่น้อง
พักแต่เกิดเราเนี่ยไก่เนี่ยเธอเคยทอดให้หมูกินจ้าเธอทอดให้เจ้าของกิน
อื ม อืม
สนับสนุน
โอ้ สูตรใครสูตรมันสูตรอ่านนี่ต้องใส่แป้ง
มันไม่ค่อยจมให้ไหม
สูตรสูตรละตุยนี่คือทอดเลยใช่ไหม
ทอดใส่แป้งก็ได้อาจจะใส่แป้งบ่
โอ้เจ้าจะอันนั้นก็อันนั้นก็ได้
เออเจ้าเอามาโลดข้อยก็อยากอยู่
แป้งกรอบบ่นี่นะ
เอาขอยก็อยาก
จ้า
ใส่แป้งข้อยก็
อยู่พุ่นนะ
แต่มันบ่มีแป้งอ่ะนะเฮ้ยมันมีแต่แป้งอันนี้
อยากคือกัน
เออ แป้ง แป้งทอดนี่แหละ
เป็นโกกิ
โอเค
พอเนาะ
เอาลงอีกโลด
ว่าเป็นอายุแต่
บ่นั้นบ่มันมันบ่แห้งก็ยังจะเอาคือกันอยู่เนาะ
ฮะ บ่เป็นหยังดอกเฮ้ย
กินแล้วนะมันจะตายดอก
แซ่บ
บ่จะเดือนหาบ่เธอ
ของกิน
อืม บ่เป็นหยังเฮ้ย เอ้าย่างไปนะ
แต่เขาเบิดอายุได้ตายนะจังบ่กิน
เอากระสิกรอบไปให้อยู่กันนะ
ไม่ใช่ตะแกรงจ้ะนะเอื้อมาให้ก่อน
กรอบอยู่
โอ้ยทาน
ตะแกรง
ตะแกรง อะตาย เราบ่มีตะแกรงนะ มีแต่อัน
เดนั่น
ตองปลาแดกอยู่เทิงนะ
ตอบประเดกนั่น
เอออันนั้นแล้ว
ตุยตุยนะคะเชฟตุยตุยนะ
เชฟตุ้ยตุ้ย
เช
คะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นกินหรือไม่เป็นกินก็ลองไป
ปะ
ชุด
เนาะ
ชุดเซฟน่ะนะ
อื
สุดเซฟวะ
ม
คือเก่าขี้กะใช่เซฟก็ได้
โอ้ยขอคนเดียวแค่มือวันนี้นะจำไม่ได้ออกจากกัน
<laughs>
จะสิใส่แป้ง
มันเหรอเนาะ
ก็ไม่เอาแป้งไง
แป้งอย่าง
เพียงน้อยนี่แล้วเอาหันแปลงลายมันจังสิแซ่บ
เอามาเอามาให้นะ
น้ำบ่
ฮะบ่ฮะเมื่อนะบ่
เออ
เชฟตุ้ยตุ้ยทอดมันขายเด้อทุกคน
สวัสดีนะจ้า
จานละเท่าไหร่เลยตุ้ย
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบครับ
มันเหลวเนาะมันเป็นเนาะ
จานนี้ไหนค่ะ จานนี้นะคะ
จานนั่นเหรอ
ลายพูดไปตั้งนะ
สั่งได้ด้วยยี่สิบบาทด้วยจ้า
จาน หมดกระชามนั้นห้าร้อย
หลายหมดแล้ว
โอ้ยนำไปแล้วโพด
หลายพูดนะ
เอาอีกจังหน่อยแล้วมันลงไปเฉยเขาใช้เลือดตัวอันแกงกระเดยจ้าเด้อ
โหสิหาตัวแข่งกี่ดี
พอดีหมดเลย
อืม
เธอมันกล้ามบ่
โอ้ยถุงมือก็มีก็มีใส่
อ้าวก็เห็นโอ้
เด้แน่นะ
ไปลองเบิกเตียงหนึ่งกันเด้อ
พอเนียนเลยดิ
โอ้ยยังบ่ได้ยังบ่ได้
นั่ง
อืมยังยังยัง
ให้มันกดกระจาแล้วฮุบพึบโลด
ตองตองตองอยู่
ฮุบพึบแล้วมันจังอ่า
คุณเลยเธอ
อืม
เออพอดีเลยนะ
ช่วยเธอ
พอดี
เออเผื่อจะหาเห็นน้ำแล้วแล้วนะ
ยังบ่ได้เฮ้ยมันบ่ได้มันขั้นบ่ได้จ้ะ
โอ้ยยังสิจับลวดอันนั้นอยู่
อ๋อเหรอ
อืม
จะเอาน้ำตาลใช่ไหม
มันยังบ่ฮอดนะมันจะนำไม่ใหญ่
เฮ็ดได้ก็ยามเบิ่งก่อน
เออเพื่อเจอโหน
อย่า
ยาม
มีการหยาบ
ยามเบิ่งสะก่อนนะ
โอ้ยขิวมาโทดินเดี๋ยววันนี้ตัวตัวตัวอยู่นะ
อันนั้นมันอยู่ในอันนั้น
จี้ให้หยังมก
เล่นมกไม่ไกล
เฮิ่นโมกแล้วก็ลืม เอาออกบ่เบิด
เอาหวานๆบ่
เออไปมาหวาน
อืม
อืมเอาใส่อีกเฮ้ยใส่ไปได้เลยเฮ้ย
เอา
เออพออืม
พอเนาะ
ลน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 
จะเป็นอายุ
น้ำตาลเฮามีอยู่บ่น้ำเบิ่งด้วย
บ
บอกเบิ่ง
เทิงนะ
เดี๋ยวว่าอยากแซ่บเป็นนัว
น้ำน้ำตาลเฮามีอยู่บ่เบิ่งเทิง
สิตื่นขึ้นมือเลย
ใช้น้ำตาลสิบ่ใหม่บ่
มันก็บ่ทอดไหมเฮ้ยเป็นแต่ได้กินอยู่บ่ล่ะตุ้ย
เป็นแม่บอกว่าเฮ็ดนี่มันพุ่งมาตัก
ไม่มดกระตา
<laughs>
ไว้ไว้ค่ะมันสิแซ่บแล้วก็กูสิท่าซีมแล้วกูสิเมื่อพ้นสิ
อืม
แซ่บแน่นอนยัน
ห้ามหัวมาเป่าเค้กหลานนี่
ยันเล่ติดลวดๆกู
เออ
บ่ได้ว่าสิเลี้ยนเลี้ยได้ตีนนำน้องบูบูอยู่
เบิ้งเบิ้งเดินหน้าตาเป็นกอง
อืม เร่งเต่าบ่
อันเป็นในจิตตัวหมอพาหมอแล้วมันจะปิวสุด
แค่แค่ชุดก็กินขาดละค่ะแค่ชุดก็แซ่บเวอร์เลยค่ะ
ผัดเจ๊ตัว พาหมอ อันเป็นไหนมันจะปิวสุด
สามเธอจุ่มเลยเด้อ
อืม
กดเจอหอนก็หอนมอเลย
อันนี้แห้งก็อยากจะคือแม่งอีหยัง
ต้องแตงต้องแตงต้องแตงอยู่
ซื้อไหนกันไม่ได้ซื้อ
เอ้ยกล้องนี่มันบ่ค่อยเป็นตาเรื่องปานใดนะพี่น้องเนาะ
เป็นแต่อยากขี้ข้านอาบน้ำเมื่อไรนอนโหลดนี่
ฮะพันธุ์เพิ่นน่ะมีแอร์
เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าเด้อเฮาบ่ได้เข้าป่าได้ไหม
เหรอเอ้ย
เหงื่อไม่ออก
เหงื่อบ่ออกไปขุดมันน่ะเหงื่อบ่ออกเลย
มือใด มือใดเอ้าบ่ได้มีเด้อมือใดเหงื่อว่าออกก็บ่อาบน้ำ
เป็นรับความงามเนาะ
คันหน้าหน้าหนาวนี่ฮะแบบว่าบ่ต้องอาบน้ำแล้วเหงื่อเฮาบ่ออก
<laughs> บ่ไหวเด้อ เฮานี่เหงื่อแตกเด้อช่วงขุดมันน่ะก็ได้
เบิ่งก่อนนะ
มันเป็นกอนอยู่
ดำคนนอ
ยังบ่ทันได้อีน้อย อืม
นี่
ทิ้ง
เอ้า
อืมจะแม่นใจร้อน
ให้นะจาวางนา
สี่เถือละเด้อ
แต่ว่าว่าเตะผักของเราแล้ว แย่เข้าตาไป
นาทีที่โทรหากันที่ส่ง
มาถามเบิ่งตอนเพิ่นทอนเอิ้นทอดซะก่อนพี่น้องเอ้ย
ไป
มันแลโพดอ่านมันบ่จับลงพื้น
เนาะ
โอ้ ได้แล้วล่ะตุ๋ย
ได้ก่อนเดี๋ยวมันบ่พุ่ง
จักหน่อยอย่ามันบ่พุ่งลองว่า
จะไปนั่งถ่ายกินที่นอกดอก
รุ่นอย่ามาสิจอดหรือบ่จอดบ่
ทะทะ โยนานๆทีจะตุ้ยตุ๋ยจะทำให้กินเนาะเอ้ยสิ
จ้า
เออ โห
ใหม่แล้วพอแล้ว
อืม ทันที
เออเอาลงโลดมันใหม่แล้วน้ำมันมัน
โอ้ ว้าวจวบ นี่อุ้ย
มันจะเด็ดเธอเออเด้อร้อย
มันโมเมนต์ป่า
อืม
นี่นี่ก็พอดี
มาเด้อมาเด้อทอดมันตุ้ยตุย
เอากรอบหรือเอาไม่
ก็
เอาเอาไม่ไหม
ซ้ำกันกับอันตัวอันทอดทอดกล้วยอัน
อาร์ต
อย่าเอากรอบหลายเพราะว่ามันได้มันสิบ่ได้ยำ
นี้
เอาไม่ไหม
เอาไม่ไม่
เอาซ้ำหนึ่งเนาะน้ำ
ทานเบิดบ่นี่นะ
ทานเบิดแล้ว
บ่เพ้อ จงไว้ใส่ถุงนั่นเด้โหไปโหมัน
ใส่ธงอะดิเธอกับพุละธงละธง สามถุงของลีโอถุงหนึ่ง
อันนี้อาจจะโหใหญ่
ของเลตุยถุงหนึ่งของอาร์ตถุงหนึ่ง ของเราก็ไม่ได้เก็บไว้กินหรอกแต่ถ้าเราหิวเมื่อไหร่
หลานเธอกินอย่าหีอยากกินมันนั่นเด
ฮัลโหล
ซื้อหมอมบัก
เอออีละหมอนั่นขึ้นไปเมื่อคืนนี้
เออ เออ
แล้วร้อยจะได้มาเหม็นดูเอาแล้วเราพยายามมาเที่ยว
เดี๋ยวเพิ่นอยากเอาไปมกกิน
เอาเคยเห็นลุงไผ่เอาลงไปหมกเอาไอ้เอื้อเอามาพนากินบ่ละติ
อืม แทบบ่มันเนี่ยนะ
แซ่บปิ้งมันแซ่บ
มันหวานเลย
คำว่าปลาว่ามันเหี่ยวในแห่งกะวานเฮ้ย
แทบบ่ เหรอ
อืม
อันนี้งั้นเหรอ
ถ้าปิ้งใช่ไหมปิ้งมันแซ่บ
อืมฉันไม่ได้ชิมกับเธอเลยวันนั้นน่ะ
โอ้ยแซ่บแล้วจะตื่นเนาะกินนะกินเอากินเอาทั้งเขานะ
ผมเห็นบ่เอาเมื่อแต่พี่ตีชอบจะเข้าป่านะก็มีโฮดเดียว มันจะเป็นเอ็นนะก็เห็นตามลงมานะ
เนาะโอ้ยอย่ามาเบิ่งจังน้อยจังมาเบิ่งพี่น้องนั่งทอดมันเด้อจ้า
โอ้ยยันบ่ท่านได้หม้อนึงนี่ยันบ่ท่านได้ใส่น้ำตาลได้ยันกินก่อนเบิดเด้เอาขึ้นมานี่
โธ่ เออน้ำตาลเขายังอยู่บ่เฮ้ย
ยัง
อืม
นะบ่ได้ใส่ลายดอกบ่ต้องเสื่อมดอกคู่ใส่แล้วกินรส
เออ มาพี่น้องเออ เจ้าคือบ่เออมันสิบ่เหียบ่
บอเจ้าไปโค
มันสิโยดเจ้าเขือเทิงพูน
เจ้าคืนไปเถิงคุณ
เจ้าขึ้นทางเทิงพูนนะตองนะเออ
ตัวนี้ได้สิบ่
เออมันสิโยดลงกันทางนอกกันเด้
เออไปยามัน
เฮ้ยอัน เปิดเอาอันนี้แล้วให้เราเนี่ย ขวดเล็กนะ เออเราบ่ได้มีอันกระตองอันนั้น
มันใหม่พูดแล้วไอ้บัดนี้นะนี่มันใหม่พูดแล้วนี่
มาขอชิข่าวบัดนี้
จะขายยัง
ขอจะซุปตัวเอาแป้งทอด
ฮะ
ขอจะเอาตัวแป้งทอดเธอ
เธออยู่ไหน
ใช่แหละ
บ่ได้จะฝากมาใส่มันติดกระทะได้
โอ้
เอา
เออ
เอาเฮ้ยเอาน้ำตาลมาใส่หน่อยไหมเฮ้ย
เขารอ
หรืออะไรอาร์ต
ทอดอันนี้แล้วก่อนได้นะมันติดกระทะกันเอานะมาใส่นะ
บ่อาร์ต ใส่น้ำตาลเลยบ่นี่
เออโอ้ยรถนี่
โอ้โอ้ ฮ่า
คุกเอาโรเดอร์
อืมสุกอร่อย
ความมึงแตงลูกนี้โรได้นะเฮ้ย
เออเทลงบนโลดอืม
มันเลยเด็
แล้วก็ล่าง เอาไปล่างในน้ำ
ล้างไม่ได้ซุปโอ้ยเนี่ย
จะเอ็ดเปอร์อ่ะชุบแป้งทอดแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวกันเลยมันเออซุปแป้งทอดแล้วนี่นะ
มือนี่มันซุปแล้วนี่
เออเนาะโอ้ย อ้าวไปยังมาผมใช่
กระสือเด้
เด้อ
ข้าวผัดเจียวเนาะ
เรื่องเธอรักอันนี้ไปจะกินง่ายลูก มันข้าวครับ
ชิมกันเด้อ
ข้าวเยอะ
ชิมกันเด้อพี่น้อง
มันไม่โพดเนาะน้ำเนาะ
อืมมันก็เพอเออพูดดีแซ่บพูดดีแซ่บ
เอาเอาแบบ
อืม
ถ้าเชื่อมน้ำตาลใช้ยังแซ่บไอ้ยังคือคือห้างแค่นี้นะ อ๋อเอาไว้นี่นะแป้งยิบนี่
ครับอยู่พี่น้อง
เอาอันนี้มาเจ็ดเอาแป้งยิบนี่นะ
ชีมือหลัดตุ๋ยก็โอเคอยู่แล้วพี่น้องเออ
ว่าไง
เอาเจ๊ มาจิ้มเด้อ มันกระสัดบุดๆอยู่บ่
เออตัดเอา อย่าเป้าเธอมันแห้งไว้
อ๋อเหรอ ฉันก็เล่นเนาะ
เอา คุกมาแล้วยัดเอาคุกมา แล้วค่ะ
ยัง
เฮ้ยจิ้มด้วยไม่โพดบอก
แป๊ะ
มันบอกเข้า
อุ้ยโทษ
มันบอกเขาเนื้อเขานางมันสับ
มันบอกคือเฮานะ
เสื้อมาจากกันโอ้ยละละละเอามันไม่โพดแล้วน้ำเนาะมันเย็นเลย
เออมันแห้งโพด
อือฮะ กันแล้วเฮ้ย เป็นได้เอ้ย รอบนี้บริลวกลิ้นบ่
มันเย็น
<laughs>
ก็โอเคเหรอ
มันไม่โพดเนาะ
ก็ไม่
มันก็โทษ
เอาไม่ไหม้นะ
ความน้ำมันแล้วถึงมาเรา
จังจอง
เจ๊เตย
เขาบอก เออ
เอาไม่ไหม้นะ
จ้าจัดให้จ้า
และอันนี้ก็ยกเลิกเพราะเพราะท่าอะไร
บอเพิ่นจะคือใต้เพิ่น
ยังยังเพิ่นสิทอดอันนะก่อน
บ๊ายบายใครยังกินหมอมันเคยเรียกกู
มันสิติดอีหยัง
มาสิตี
มันติดมันติดมันติด ติดคนหมอเดี๋ยวทอดแล้วก่อน
ฟังเสียงเออซีหยัง
งอมาใกล้แล้ว
ทอดเป็นยังน้ำมาแล้วแล้วมันดำแห้งพอดี เนาะ แล้วมันใหม่โพดโพดเนาะ
ได้ยินแต่เสียงฝน
เพราะมันเย็นพอดีแล้วค่อยว่าเนาะ
เออ เอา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  เอาคือเอาเขาทางในมีไงมันจังบ่ยศทางนอก Yes sir ถูกต้อง
อืมไข่เจี๊ยบหรือเมื่อไรนี่ละ
อืม
ขอถุงน้ำตาล ไปกินมาทาอันนั้นพอดี
เอา
เอาคนไปแช่น้ำเลยนะเฮ้ย
เออยัง อืมแซ่บบลีเด้อเซฟมื้อนี้เด้อ
อืม
เสียแต่มันบ่มีกระต้องตักเนาะ
จานที่วานใช่ปะ
เอา หมดไปแล้วหนึ่งหม้อ
เราแล้วมาแล้วมันจะให้ตามเมื่อหมอโลด
มึงจะก็โคตรอาร์ตเจ๊ตุ๋ย
พอแล้วล่ะตุ๋ย
มันมันไหล
อืม โอ้โหอื้ออื้ออื้อ อ๋อคลุน้ำตาลลงเลย
ครับ
พอแล้วน้ำ
เอาบ่วง
เอาบวงสะเลา อ่ะซิมเอ้ยบัดนี้ซิม
เออ ตัวนี้สิแซ่บคืออัน
ตัวนี้มันจะ
แซ่บคือตัวอันนั้นบ่
บ่เฮาว่าอัน เฮาน่ะผัดมากอันตัวอันสีอัน นุ่มๆจักหน่อยนะ
อืมนุ่ม
มันเย็นจังเลยกับมีตัว
มันเหนียวตัวนี้
เหนียวบ่
ตัวก้อนน่ะมันกรอบอยู่นะ
เออ
มันอยากไม่ไหม้ไงตอนนั้นน่ะ
ไม่ไหม้นะ
บอพอดี
อันนี้มันยังแหลวโบดเนี่ย
เหรอ
อ่อนโฮยเป็ดเนี่ยเธอ
บ่เพราะมันเย็นนะพอดีแล้วเฮ้ยมันจะทำโลกเป่ากุตะกี้นะมันเย็นนะพอดี
เหรออื
ถ้าลงมาเป่านะเย็น
ม
มันจะกรอบถ้าลงมาเป่า
แซ่บลิ้นดอ
บริลอแหมไม่เอาง่ายหรอกค่ะกินข้าวตกอ่ะ
อืม เรื่องบอกพอ ถ้าลงมาเป่าไม่แห้งมันกรอบกำลังงาม
โอ้
อืม
ย
อืม
มันสิเบิด
ชิมน้อยเดียวนึงหรอกพี่น้อง
ซิมอีกแน่ โยเขาซิมสิเบิดเลยโย
มันจะชิมอะไรบ่
ซิมเบิด
บ่ใหม่บ่เข้มบ่บ่
บ่ได้ใส่หยัง
ขึ้นนัวป่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้ อะไร
อยากนิ่มอยู่
แซ่บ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 
สมว่านางมากินเดี๋ยวนี้ได้อเนาะมื้อนี้เนาะ
แซ่บ
อืม
ได้ออกจากบ้าน
จะที่ท้ายได้ได้นี่เนาะ
เอฟ ซี แฮกว่า เออให้นางพักผ่อนบ้างพาแต่นางเข้าป่า มื้อนี้มากินอยู่เฮือนบ่าวเอื้อเด้อพี่น้อง
ทอดแล้วก็
อิ่มแท้อิ่มว่านางมื้อนี้น่ะ
ทอดแล้วก็ใส่ถุงคือสวยเนาะ ทอดแล้วพี่น้อง
ทอดแล้วก็ใส่ถุงสวยๆเนาะ
โอ้
เอาออกซ้ำตัวก้อนนะเฮ้ย
เออเออ
มันนิ่มไป ฝั่งมุ้งฝั่งเมา
นี่แหละพี่น้อง เฮาก็หาอยู่หากินกันประมาณนี้แหละเนาะ โอ้
โอ้
ไหวละ
นางว่าแล้วทอดออกมานี่ก็เบิดแล้วนางว่า
เนาะสม
เออ
สมว่ามัน บ่อยากท้ออันนี้เลยเนาะ
อืม
ต้องมองบนอะไรยังมาแต่สุกนี่
เบิ่งได้หันยังบักหลายอย่างเงี้ย
พูดทำนี่เดี๋ยวผมนี่
โอ้
นางทอดกินฮอดสามทุ่มพู้นนางว่า
โอ้ยเมื่อยน้ำฝนนี่
เมื่อบ่ได้
นี่ให้ได้ได้จะสิให้มันหยุด
ยังยากอยู่เอื้อยมืดครึ้มปานนี้ อ่าแซ่บลีลอ อ่ะถ้าเบิ่งของเอื้อยทอดออกมาอีกก่อน โอ้ยงามดี
เฮ้ยจะแค่
เอาถ่ายรูปเหรอ
ทั้งถ่ายรูปทั้งถ่ายคลิปเลย มันเจ้า
อืม
แม่สีเรือน
แม่สีเรือน
ยิ้มแน่
โอ้ย
ผู้ย่าเป็นผู้หญิงเนาะทอดหมอกทอดมัน โอ๊ยผมเข้าปาก เออ
มันยังมันเบิดก่อนนี่นะมันยังมันเบิดก่อนดิมันยังเคยกินเบิดก่อนดิ
เออ นั่น
นั่นนั่นนั่น เอานั่นนี่
เออเจ้าเป็นอะไร
เออยังมันเบิดก่อนดินะเบอร์เคยจะบอกพ่อกินเลย
อืม จะกลับมาทอดยี่ของเจ้านะ
ไปเมื่อไปเมื่อนะไปปิดก่อนนะ มือไม้ก่อนจังคอดปูนมาหน่อย
เออ เห็นดูพี่น้องเป็นตาแสบอยู่นะ อื
แซ่บดี แซ่บดีแซ่บดี
มเลืองๆนี่เนาะ อื
อืม พอดียุ่นำกันนี่
ม แซ่บเด้อพี่น้องดังกรอบๆเป็นไงเฮ้ย
อืมพอดี เขาไม่เย็นมันมากรอบกันเนาะ
ยำมึงดู หน้าไม่แงะนะยิ้มแน่ อืม ยิ้มแน่
มาค่าต้องกิน
แบบยัง เอาล่ะพี่น้องทอดมันตุ้ยๆเนี่ยมันบ่เต็มอันกระโตกจักเทื่อดอกพี่น้อง
มันแซ่บกว่าเขา
มาเอื้อกันสิเขาเก็บภาพบรรยากาศทอดมันตุ้ยๆไว้ซำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ
มันบอกมันแซ่บมันแซ่บนะ
เป็นว่าคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
สบายดีเด้
สบายดี
อติดตามช่อง เอ้ย บ่าวเอ้อแล้วก็บ่าวอาร์ตเด้อเด้อจ้า ไปแล้วจ้าสบายดี สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ
แซ่บลีหลอ